สวัสดีค่ะยุ้ย Laura Yuai เองค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยมีปัญหาผิวที่แตกต่างหลากหลายกันไป บางคนก็มีปัญหาเรื่องของผิวแห้งกร้าน มีปัญหาเรื่องของผิวที่ขาดความชุ่มชื้นบ้าง มีเรื่องริ้วรอยมั่งไม่กระจ่างใสบ้าง มากมายหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย การที่เราจะเลือกผลิตภัณฑ์ในการบำรุงผิวทีนึงเนี่ยนะคะ เราก็ต้องคิดแล้วล่ะค่ะว่าการลงทุนเพื่อความงามในครั้งนี้ มันจะคุ้มค่าหรือเปล่า ตามเทรนด์ของการเลือกซื้อเครื่องสำอางในยุคปัจจุบันนี้นะคะ พบว่าเทรนด์ในการเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ ผู้บริโภคมีความต้องการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช่สำหรับตัวเองมากขึ้น ดังนั้นนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะยุ้ยก็มีผลิตภัณฑ์จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน และที่สำคัญคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่มีปัญหาผิวที่แตกต่างหลากหลายกันด้วยค่ะ
Artistry Signature Select Personalized Serum ก็จะประกอบด้วย base serum ที่มี Phyto Infused Water 100% ซึ่งอุดมไปด้วย phytonutrient จากพืชธรรมชาติของฟาร์มนิวทริไลท์ โดยในกล่องนี้นะคะก็จะมีตัว Select Serum ค่ะ พร้อมทั้งจุกปั๊ม แล้วก็คู่มือการใช้นะคะ หลากหลายภาษา นี่คือหน้าตาของ base serum ก่อนการผสมค่ะสำหรับสูตรที่ย้อยเลือกอันแรกก็จะเป็นตัว Firming Hydration แล้วก็ตัว Anti Wrinkle ค่ะ หน้าตาของตัว Select Serum ก็จะเป็นน้ำแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็น base ของทุกผลิตภัณฑ์ค่ะ วิธีการใช้เราก็จะเอาจุก Amplifier นะคะ ปิดบนตัว Select Serum ค่ะ แล้วก็บิดเบาๆนะคะ ตัว Amplifier ก็จะเข้าไปอยู่ในเนื้อของ base Serum แล้ว ง่ายๆมากๆเลย ทิ้งไว้สักพักค่ะ ก่อนที่จะเติม Amplifier สูตรต่อไปจะเห็นนะคะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะนอนก้นแล้วก็เป็นสีที่แตกต่างจากตัว base serum ตัวเดิมค่ะ ในการเติม Amplifier ไม่ต้องบิดจุกแรงนะคะ แค่เป็นเสียงดังกรึบกรึบเดียวเท่านั้นเองค่ะ ตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเข้าสู่ตัว Select Serum แล้วนะคะเทคนิคอย่างหนึ่งที่ย้อยใช้ก็คือก่อนที่จะเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะปิดจุกก่อนเพื่อป้องกันอากาศเข้าไปนะคะ เมื่อครบทั้ง 3 สูตรแล้วค่ะ เราก็จะเอาหัวปั๊มนะคะ ปิดจุกแล้วก็เขย่าประมาณ 60 วินาทีค่ะ เพื่อให้เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้ากันได้ดี จากนั้นก็ได้เวลาที่เราจะมีผิวสวยสุขภาพดีกันแล้ว และนี่คือเซรั่มสูตรของเราหนึ่งเดียวเท่านั้น
ยุ้ยก็มักจะใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าค่ะ ในขั้นตอนที่หลังจากที่เราทำความสะอาดผิวหน้าล้างหน้าตอนเช้าใช่ไหมล้างหน้าเสร็จก็ตามด้วยโทนเนอร์โทนเนอร์เสร็จก็ต่อด้วยเซรั่มตัวนี้นะคะ ด้วยความที่เนื้อของเขาค่ะ คือไม่ได้ โชกหนาเหนอะมากจนเกินไป แล้วมันก็จะไม่รบกวนส่วนผสมของเครื่องสำอางพวกแป้งพวกรองพื้นอะไรของเรานะคะ เนื้อจะบางเบาแล้วก็ซึมซาบไวค่อนข้างดีเลยทีเดียว เท่ากับว่า เราแต่งหน้าไปใช่ไหมเหมือนมีอะไรมาโบกหน้าเราเราไปเจอแสงแดดเจอมลพิษอะไรก็แล้วแต่ แต่ในชั้นใต้เมคอัพของเราเนี่ยยังได้รับการบำรุงอย่างเข้มข้นอยู่นะคะ นี่คือจุดจุดหนึ่งที่ชอบนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่ชอบในผลิตภัณฑ์เซรั่มตัวนี้ก็คือความสดใหม่ ของตัวส่วนผสม โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราซื้อพวกครีมสำเร็จรูปทั่วไปเนี่ยนะคะเขาก็จะผสมกันให้สำเร็จเลยอะจากที่โรงงาน แต่อันนี้ค่ะเรามาผสมที่บ้านเราเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมั่นใจในเรื่องของความสดใหม่อะไรพวกนี้ได้ สำหรับเยอะๆที่ทดลองใช้นะคะ ใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์นะ ก็สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะคะก็คือผิวที่เนียนนุ่มชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาอย่างเช่นที่เห็นชัดสุดๆเลยนะ ก็เป็นคนที่ผิวแห้งมาก บางคนแบบรู้สึกบางคนมักจะบอกว่าอุ้ยเธอผิวแห้งอะดีฉันนะผิวมันหน้ามันเยอะไม่เห็นดีเลย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ คนผิวแห้งเนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของการแต่งหน้าเหมือนกันนะคะ ก็คือแต่งหน้าปุ๊บหน้าก็จะลอกเป็นขุยใช่ไหมแต่ของย้อยเนี่ยพอได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้วปุ๊บ ปัญหาเรื่องของการที่จะเป็นผิวลอกขุยเวลาทาแป้งมันก็ลดน้อยลงนะคะ เท่ากับว่าผิวของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีจากภายในก็จริง เรื่องของความ firm ความกระชับ wrinkle อะไรอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นผลระยะยาวที่เรายังไม่สามารถที่จะสรุปได้ในเวลา 2 อาทิตย์ นะคะ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์เซรั่มที่เป็นของเราเท่านั้นนะคะ นอกเหนือจากนี้นะเรายังสามารถที่จะ ผสมได้อีกตั้ง 25 สูตรด้วยกันนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีปัญหาผิวเรื่องอะไรบ้างพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะแชร์นะคะว่าเราใช้สูตรนี้นี้นี้ มันแตกต่างจากของย้อยนะ แล้วมันเป็นอย่างไรบ้างดียังไง ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ